อยู่ไกลไหมถ้าถ้าพี่จะไปส่งเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหยียบเหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบทางนี้ค้างนะอ่า นี่ตามมาอยู่ไอ้เย็ดเค อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ Wheelie Thailand นะและพี่เดย์สายยกเช่นเคยนะครับ วันนี้พี่เดย์จะเอาเจ้าฉลามของพี่เดย์นะไป test รถนะครับเนื่องจากคลิปก่อนเนี่ยใช่ไหมพี่เดย์ได้เอาไปปลดแรงม้านะครับผมให้รถมันแรงขึ้นนะครับนะ
อ้าวเขาทำให้ฟรีเหรอ
เปล่าก็ไม่ได้ฟรีก็เสียเงินดิใครไปทำไม่ฟรีหรอเอ๊ะเดี๋ยวพี่เอารถออกไปลองได้แล้วนะใช่ป่ะ อ่ะ
โอเคเอาแล้ววันนี้จะไปไหนอะ
อ่า ก็ไม่รู้ก็ลองรถมันแรงเราก็ลองไปเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวว่ากันทีครับผมป้ายลองรถกัน โอเคครับก็ถึงเวลา ที่เราจะออกแล้วนะครับผมเดี๋ยวมานะ จะเอาอะไรบอกก็อะไรก็แชทโทรศัพท์มาแล้วกัน ทักไลน์มา อ่ะไปดูนะครับว่าสองร้อยสี่ม้านะ มันจะขนาดไหนนะครับผมแต่เดี๋ยวเราต้องออกเส้นซุปเปอร์ก่อนนะครับผม วันนี้เราเปิด traction control ไว้นะ กระพริบนี่มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับเราไม่ค่อยได้ใช้นะเดี๋ยวให้มันทำงานหน่อยนะ มันไม่ทำงานนี่ลำบากนะครับผม ก็จะเทสแรงม้านะครับว่าแรงม้าเรามันจะ ได้ไหมนะอ่า แต่วันนี้บรรยากาศมันมืดนะฝนจะตกไงไม่รู้นะ ไม่รู้จะโดยลุยฝนหรือเปล่านะฮะ รถก็เพิ่งล้างมาเลยเนี่ย แย่แย่แย่โอ้โหมืดเลยนะฮะ แหมถ้าจะมืดขนาดนี้นะ อะไรเนี่ย ว่าจะออกซุปเปอร์นะแต่ดูฝน ดูแล้วไม่น่าไหวนะครับเดี๋ยวเราไปทางสว่างแล้วกันนะ นู่นฝนตกนะครับเดี๋ยวเราไปทางที่มันสว่างสว่างดีกว่า แต่มันมืดนะครับไม่ไหวนะ แหมจะลองม้าซะหน่อยไหม มีแต่ปัญหานะครับ พักเท้าลงข้างเดียวนะ เขาคงไม่ว่าเราไปรับสาวนะ ถ้ามีสาวให้ดับก็ดีดิมันไม่มีนะมีเราข้างเดียวใครเขาจะมานั่งเงี้ยปะตลกนะ ถ้านั่งได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับผม แถวบ้านนะครับเราก็ต้องขี่ให้มัน safety หน่อยนะครับ นี่เราวิ่งโหมดสปอร์ตก่อนนะครับเพราะว่า เราปลดแรงม้ามาไม่รู้ว่าแรงมันจะกระแทกหนักแค่ไหนนะ เราก็ต้องวิ่งโหมด safety safety ก่อนนะครับแล้วก็เปิด <laughs> แอคชั่น traction เอ บี เอส ก่อนนะครับผม เมื่อกี้แหละที่มันยังสว่างอยู่เลยนะพอมาตอนนี้ดูสิ มืดนะครับครับก็เดี๋ยวเราเราออกถนนใหญ่ก่อนนะ กว่าจะขอแฟนได้นะครับผมนะ บอกว่าออกไปลองรถนี่แหละ บอกว่าทำอย่างอื่นมันไม่ให้มาหรอก <laughs> นะครับนะ โอ้รถเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ยสาวน่ารักว่ะ น่ารักว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้ว่ะได้ว่ะ เฮ้ยใส่แว่นด้วยเว้ย เฮ้ยมองหน้าว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวนไปถามไปดิเฮ้ยทำไมเขามองหน้าแปลกๆนะฮะ หน้าแปลกๆนะ ขอถามหน่อยขอถามหน่อย ไหนๆก็มองหน้าละ อยู่คนเดียวเปล่าวะเนี่ยอยู่คนเดียวเดี๋ยวขอนี่หน่อย เออน้องครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
อ๋อ
รอแฟนมารับเฉยๆ
อ๋อเหรอฮะ แล้วอยู่คนเดียวนี่ไม่ไม่ไม่กลัวเหรอ
เออไม่ค่ะปกติแฟนก็สิบห้านาทีก็จะถึงแล้วนะคะ
ครับผม
นี้รอเป็นชั่วโมง
จะมองแล้วเหรอ แล้วเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ บ้านบ้านบ้านอยู่ไกลไหม
อ๋อไม่ไกลค่ะอยู่แค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอ เอ่อ ถ้าถ้าพี่จะไปส่งจะจะจะพอไปไปได้ไหม
งั้นก็ได้
ได้ฮะอ่าโอเคงั้นเคยเคยซ้อนบิ๊กไบค์เปล่า ไม่เคยเหรอได้ได้อยู่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นมาเลยได้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเหยียบเหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบข้างนี้ค้างนะอ่าขึ้นมาเลย อ่าข้างขวานี่ก็ก็ก็เหยียบท่อไปเลยนะครับผมเพราะว่าพักเท้าพี่ไม่มีนะครับผมได้นะได้นะครับผมก็ถ้ากลัวปีก็ก็เกาะไหลไปก่อนนะครับผม เอ่อ บ้านน้องไปทางไหนอะ
อ๋อเดี๋ยวข้ามรางรถ
ข้ามรางไฟนะโอเคครับผม ตรงตรงไปเลยนะ
ค่ะตรงไปเลย
ครับผม ไหนเฮ้ยสาวซ้อนวะเอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ ไปทางไหนทางขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาเลย
ครับผม เราพยายามจะขี่ไม่เร็วนะครับผมนะเพื่อ
ตรงไปเลยค่ะ
อ๋อครับผม อ้าวชิบหาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะขี่เร็วหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ครับผมเลย เราต้องเร่งนะครับ ชิบหายเมียตามมานะครับผม มาเจอไหมตรงนี้วะเนี่ย ตามไหมวะเดี๋ยวดูก่อน เราก็จะขี่เร็วก็อยากจะขี่เร็วนะไม่ขี่เร็วก็ไม่ได้นะครับผมนะก็มีผู้หญิงซ้อนอยู่ แล้วแล้วนะ เอาเลี้ยวเลี้ยวนี่เหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วนให้แล้วกันนะพอดีมันยังเลี้ยวไม่ได้ครับผม อ๋อชิบหายแล้ว มันตามมานะครับผมนะ ชิบหายตามมานี่เดี๋ยว เข้าซอยแล้วกันถ้าตรงไปนี่ชิบหายเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าซอยก่อนเข้าซอยก่อนเข้าซอยก่อน นี่ตามมาอยู่ไอ้เย็ดแค่ นี่กูเข้าซอยแล้วตามมาได้ไงวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ไปทางไหนวะทางไหนวะทางไหนวะ ไม่อยากโคตรอยากจะขี่เร็วแต่แบบติดตรงน้องเขานะฮะ อ๋อพอดีพี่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 เอ่อวนวนนิดหนึ่งนะครับไม่ไม่เป็นไรนะ ครับผมครับครับครับ โอ้โหมันยังตามมาอยู่ เฮ้ย ตามอะไรนักหนาวเนี่ย ชิบหายละ สวยนะครับ สวยอะไรสวยนักสวยหนา เมื่อกี้เมื่อกี้จะเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับผมมาพี่มาถูกละ เฮ้ยมันมาว่ะ เอาแล้วจะบอกไงวะเนี่ยอะไรครับ
เลี้ยวขวาเลยนะคะ
ขวานะครับโอเคครับผม ยังมานะครับผมนะ ยังมาอีกนะ เอาไงล่ะทีนี้ ไอ้ ไม่มีกระจกหลังมีกระจกหลังจะเหลียวดูนะนะ มาอีกแล้วนะครับผม อ๋อยังไม่หยุด พี่เดชิบหายแล้วครับตอนนี้ อยากจะขี่เร็วแต่ติดน้องข้างหลังนะครับผมถ้าไม่ติดน้องข้างหลังนี่ขี่เร็วไปแล้วเนี่ย มันยังมานะไฟสว่างสว่างนี่ชัดเลยนะครับผมนะ แม่งโคตรชัดนะฮะ เออใกล้ใกล้ถึงแล้วครับ
อ๋อข้างหน้าแล้วค่ะ
ข้างหน้าครับผมครับข้างหน้า
เดียวนะคะ
ครับ
อีกนิดเดียว
นิดเดียวครับผม
อ้าวขวามือเลยค่ะ
ขวาขวามือ โอเคครับ ตรงตรงไหนตรงนี้เหรออ๋อครับผม อ่า ครับ เออ เข้าเข้าบ้านดีๆนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เอาเมียมานะครับ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน ไปก่อน เออ
ส่งใคร
เออ ไม่ก็น้องเขาอยู่ เห็นอยู่บ้านเอ้ยอยู่บ้านว่ะอยู่ ข้างถนนคนเดียวไงมัน อันตรายฮะ
รู้จักกันเหรอ
ไม่แต่ว่า หน้าคุ้นๆไง
แล้วมาส่งเขาเนี่ยนะ
ก็ไม่เขาเป็นผู้หญิงแล้ว
กันมาใช่ไหมมาส่งเขาใช่ไหมแล้วบอกว่าไปลองรถไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็คือน้องเขาอยู่คนไม่ไม่ได้ลองรถจริงเมื่อกี้เมื่อกี้ลองดิคลิปมีคลิปพี่มี พี่พี่ลองรถอยู่แต่ว่า เขาอยู่ข้างทางเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวไง
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านไปคุยกันบ้านเลย ไปไปเลยเดี๋ยวจะขับรถตามเนี่ยไป
อ้าว
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
ก็ไม่ก็เขามาส่งไงก็เข้าใจหน่อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันบ้างแล้วกันนะคุยนี่อายเขา ก็ขยับดิ ไม่จบ โอ้อะไรวะ แม่งโอ้ทำหน้าจริงจังด้วยอ่ะ อ๋อโอ้อะไรเนี่ย ไม่น่าเลยกูไม่น่าเลยเดี๋ยวคลิปนี้ พี่ขอบายตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปเคลียร์กับเมียที่บ้านอีกนะ เหนื่อยเลยนะครับ อะไรขับมาตั้งแต่เช้าไม่เจอมาเจอตอนรับสาวอะไรเนี่ย โอ้โหดูมันตามมา โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้พี่ขอ อำลาไปก่อนนะครับผม โอ้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบึงบึงบึงหนีเมียบึงหนีเมีย ไปแล้วบ๊ายบาย